สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มา นี่ครับ รีวิวเครื่องมือ DIY อีกแล้วครับ ในราคาที่ถูกๆจับต้องได้นะครับ ไม่แพงเหมาะกับงาน DIY ครับ ตัวนี้ก็ราคา พันต้นๆนะครับ เป็น เครื่องตัดเหล็ก นะครับ 14 นิ้ว ก็ยี่ห้อก็ นั่นแหละครับ ตามภาพเลยนะครับ เครื่องสีเหลืองเลยนะครับ มาพร้อมใบ นะครับ พร้อมใบ 14 นิ้ว พร้อมใช้งาน อันนี้ครับ ก่อนที่จะมาลงคลิปนี้ก็ เครื่องนี้ก็ใช้งานมานะ มาสัก 5 เดือนแล้ว นะประมาณนี้ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ดู ลักษณะก็แข็งแรงทนทาน นะครับ ตามที่ใช้งานมานะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็ปุ่มสวิตช์ล็อกนะครับ ก็ โอเคนะครับ ตัวล็อกคอสปริงอะไรพวกนี้ ก็ยัง ดูแข็งแรงดีนะครับ อันนี้ใบที่แถมมานะครับ ใบที่แถมมานี่ตัดเหล็กได้ ตัดเหล็ก 2x2 นะครับ ได้ประมาณ 10 ท่อนนี่แหละครับ หมด <laughs> ของแถมก็ของแถม ของแถมก็อย่างนี้แหละ อย่าไปซีเรียสนะครับ อันนี้ ราคาถูก แล้วก็เหมาะกับ DIY ของเรานะครับ สำหรับมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่ ตัวเครื่อง นะใบที่แถมมาแล้วก็ ตัวขันประแจขันเปลี่ยนใบ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เดี๋ยว ลองตัดเหล็กดูครับ อันนี้ไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้ใส่ถุงมือเลยนะครับ แบบลองเฉยๆครับ เครื่องนี้ สั่งออนไลน์ครับ สั่งซื้อออนไลน์ เครื่องมือผมส่วนใหญ่จะซื้อออนไลน์หมดเลยครับ ก็หาราคาถูกๆที่คนซื้อเยอะๆหน่อยที่มีรีวิวหน่อยก็เอามาลองใช้งาน นะครับ เดี๋ยว รุ่นนี้มัน นะครับก็กำลังวัตต์อยู่ที่ 2,200 วัตต์ นะครับ แรงดันก็ 220 โวลต์ นะครับ ก็สามารถตัด 45 องศาได้ครับข้อเสียเครื่องนี้นะครับ 45 องศาตามเครื่องที่ให้มามันไม่องศานะครับ ต้องวัดใหม่ นะครับ ถ้าหมุนตามแท่นเลยอ่ะ มันไม่ได้องศานะครับมันไม่ได้ 45 ครับ ต้องหมุนใหม่ครับ ก็รุ่นนี้ก็เห็นว่า คอยนี่เป็นคอยทองแดงนะครับ ระบบล็อกก็ เป็นตัวเป็นเหล็กแท่งนะครับเป็น ดันเข้ามานะครับ เป็นโชคคอประมาณนี้เขาเรียกนะครับ วัสดุก็แข็งแรงดีครับก็โอเค นะครับความเร็วรอบก็ 3,800 นะครับก็ ใบก็ใช้ 14 นิ้ว นะครับอันนี้ ในคลิปตัวนี้ใช้มา คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ลองไปหามาใช้ดูครับสำหรับ ช่าง DIY ทั้งหลายนะครับ เผื่ออยากหาเครื่องมือราคาถูกประหยัดงบนะครับ ที่จะมาสร้างงาน DIY นะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ต้องหาของแพงครับ ก็ใช้ได้นาน นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ประจำไม่ได้ใช้ตลอด แต่ถ้าใครแบบใช้ทุกวันทุกวันเป็นช่างรับเหมา ก็ น่าจะไปหาซื้อของดีๆของ ที่คุณภาพดีๆนะครับ เพราะว่ากำลังวัตต์กำลังแรงมันก็ไม่เท่ากันนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ
นะครับ คลิปนี้ ช่างเหล็ก ช่างเหล็ก